แกอย่าลืมโหวตให้แฟนเด็กแกนะเจอเลย เห็นแล้วแหละ คมชัดลึกอะจะไม่โหวตได้ยังไง น้องต้องได้ไปยืนบนนั้น น้องต้องได้ไปยืนบนนั้น เท่านั้น มีเท่าไหร่เอาไปหมดเลยครับ มันต้องประมาณเท่าไหร่มันถึงจะได้อะทุกคน มันต้องประมาณเท่าไหร่มันถึงจะได้อะ อะไร ไม่ ไม่รู้ไม่ซีไม่ใช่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 อย่าคิดไปกันเองอย่าไม่ใช่อย่าคิดไปกันเองไม่ใช่นะ ทุกคนต้องไม่คิดไปกันเองนะมันไม่ใช่มันไม่จริง มันอันนี้เพราะว่ามันอันนี้เฉยๆ